สวัสดีจ้า สวัสดีแม่แม่เพื่อนเพื่อนๆชาว Facebook ทุกคนเด้อจ้า แม่แม่จ้ามื้อนี้น้องเจเล่มาอัด EP สองแล้วเด้อจ้า หลังจากเมื่อวานน้องได้อัดบั้งไฟไป มื้อนี้น้องจะได้มาจุดบั้งไฟ ให้แม่แม่มาลุ้นกันเด้อจ้า มาเอาใจช่วยบั้งไฟน้องเจเล่ว่าสิขึ้นสูงส่ำใดเนาะแม่แม่ เดี๋ยวแม่แม่ไปรับชมคลิปกันได้เลยเด้อจ้า
มื้อนี้เฮาก็สิมาจูดบั้งไฟนะครับมาเบิ่งนะครับว่ามันสิไปหรือบ่ไป เพราะว่าสร้างเพิ่นว่าสิแตกว่าซั่นแน่นอนเพื่อนนะครับเบิ่งครับ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ ไปแล้วครับเบิ่งครับ เบิ่งครับว่าสิไปหรือบ่ไปนะครับเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ ไปแล้วไปแล้ว ไปด้านดีขนาดเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่มื้อนี้เฮาก็สิมาจูดบั้งไฟนะครับมาเบิ่งนะครับว่ามันสิไปหรือบ่ไป เพราะว่าสร้างเพิ่นว่าสิแตกว่าซั่นแน่นอนเพื่อน นะครับเบิ่งครับ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ ไปแล้วครับเบิ่งครับ เบิ่งครับว่าสิไปหรือบ่ไปนะครับเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ ไปแล้วไปแล้ว ไปด้านดีขนาดเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่
คลิปก็จบไปแล้วเนาะจ้าแม่แม่เป็นจั่งใดเนาะจ้าแม่แม่ฝีมือเฮ็ดบั้งไฟน้องเจเล่พอใช้ได้บ่จ้า ส่วนตัวแม่แม่ว่าเซาเล่นบั้งไฟซะลูก ไปร้องเพลงคือเก่าซะ แม่สิได้เพลิดเพลินกับเสียงของน้องเจเล่ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะจ้า ฝากแม่แม่กดไลค์กดติดตามแหน่เด้อจ้า เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเอาความน่ารักของน้องเจเล่มาใหม่ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ